ความรักของจิตวิญญาณเก่าแก่ มีมนุษย์ที่มีความพิเศษอยู่จำพวกหนึ่งที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ ที่มักถูกผู้คนทั่วๆไปเข้าใจพวกเขาผิดไป จากการที่พวกเขาชื่นชอบกับการอยู่ลำพังคนเดียว โดยมีจิตวิญญาณที่เป็นอิสระ มีความรักที่ใสซื่อบริสุทธิ์ และมองโลกในแง่มุมที่พวกเขาสามารถทำได้ และเป็นไปได้ แม้โลกจะไม่ค่อยมองเห็นพวกเขาสักเท่าไหร่นักก็ตาม ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว พวกเขาคือจิตวิญญาณเก่าแก่ ที่เป็นคนช่างฝัน และมีชีวิตอยู่อย่างสอดคล้องกับทุกสิ่งรอบตัว และพวกเขามีญาณหยั่งรู้เป็นอารมณ์ ที่ทำให้พวกเรากลัว แต่การที่พวกเขาทำให้กลัว ไม่ใช่เพราะต้องการให้พวกเราเห็นว่าพวกเขาเป็นใคร แต่เป็นเพราะพวกเรายังมีความบกพร่องอยู่กับการใช้ชีวิตที่จมปลักอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่ตัวของพวกเราเอง จิตวิญญาณเก่าแก่เหล่านี้สามารถเข้าถึงส่วนลึกของจิตใจที่พวกเราไม่เข้าใจ และพวกเขาสามารถเชื่อมโยงกับเบื้องบน จักรวาล และกับธรรมชาติ ซึ่งนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาจึงเป็นผู้ที่มาเปลี่ยนแปลงโลก และมีบ่อยครั้งที่พวกเรารู้สึกต่ำต้อย ที่ต้องเพียรพยายามไต่ไปให้ถึงระดับของพวกเขา เพื่อให้คู่ควรกับความรักของพวกเขา ซึ่งผู้ที่สามารถรักจิตวิญญาณเก่าแก่ได้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่มั่นคงในความเชื่อมั่นที่มีต่อพวกเขาเท่านั้น ซึ่งก็คุ้มค่า เพราะความรักจะเปลี่ยนชีวิตพวกเรา พวกเขาเป็นคนโรแมนติก ซื่อสัตย์ จริงใจ และมาช่วยให้พวกเราเติบโตในด้านจิตวิญญาณ พวกเขาไม่ยึดติดในวัตถุธรรม และเข้าใจถึงการเชื่อมโยงของทุกสรรพสิ่งอย่างลุ่มลึก ทั้งยังเป็นผู้ที่มีความกตัญญูรู้คุณ พวกเขาเป็นตัวอย่างของความกล้าหาญที่มักเป็นผู้เสียสละและคอยสนับสนุนผู้อื่น และแม้ต้องเดินอยู่บนเส้นทางที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต แต่พวกเขาก็ยังคงยิ้มได้เสมอ ดังนั้นการได้เป็นที่รักของจิตวิญญาณเก่าแก่สักคนหนึ่ง และการที่ได้รักพวกเขาจึงเป็นของขวัญที่พิเศษสุดของจักรวาล ขอขอบคุณข้อความจากต่างมิติโดยคุณ Chayutt Naowarat มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ